ปฐมสังคามวัตถุสูตร สูตรว่าด้วยเรื่อง ผู้ชนะย่อมก่อเวร พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารบุพาราม ปราสาทของมิคารมารดา เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้น พระเจ้าแผ่นดินมคธ อชาตศัตรู เวเทหิบุตร ทรงตรัสเตรียมจตุรงคินีเสนา ยกไปรุกรานพระเจ้าปเสนทิโกศลถึงแคว้นกาสี พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ทรงสดับข่าวว่า พระเจ้าแผ่นดินมคธอชาตศัตรู เวเทหิบุตร ทรงตรัสเตรียมจตุรงคินีเสนา ยกมารุกรานถึงแคว้นกาสี จึงทรงจัดจตุรงคินีเสนา ยกออกไปต่อสู้พระเจ้าแผ่นดินมคธอชาตศัตรู เวเทหิบุตร ป้องกันแคว้นกาสี ครั้งนั้น พระเจ้าแผ่นดินมคธอชาตศัตรู กับพระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงทำสงครามกันแล้ว ในสงครามครั้งนั้น พระเจ้าแผ่นดินมคธอชาตศัตรู ทรงชนะ พระเจ้าปเสนทิโกศล ฝ่ายพระเจ้าปเสนทิโกศล ผู้ปราชัย ก็เสด็จล่าทัพกลับพระนครสาวัตถี ราชธานีของพระองค์ ครั้งนั้น เวลาเช้า ภิกษุเป็นจำนวนมาก นุ่งห่มแล้ว ถือบาตรและจีวร เข้าไปบิณฑบาตยังพระนครสาวัตถี เที่ยวบิณฑบาตไปในพระนครสาวัตถีแล้ว ในเวลาปัจฉาภัต กลับจากบิณฑบาตแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วก็ถวายบังคมพระผู้มีพระภาค แล้วนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ภิกษุเหล่านั้นนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้กราบทูลเรื่องราวนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนั้นแล้ว ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระเจ้าแผ่นดินมคธอชาตศัตรู เวเทหิบุตร มีมิตรเลวทราม มีสหายเลวทราม มีพระทัยน้อมไปในคนเลวทราม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฝ่ายพระเจ้าปเสนทิโกศล มีมิตรดีงาม มีสหายดีงาม มีพระทัยน้อมไปในคนดีงาม วันนี้พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงแพ้มาแล้วอย่างนี้ จักบรรทมเป็นทุกข์ตลอดราตรีนี้ พระผู้มีพระภาคผู้พระสุคตศาสดา ตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้จบลงแล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ผู้ชนะย่อมก่อเวร ผู้แพ้ย่อมนอนเป็นทุกข์ บุคคลละความชนะและความแพ้เสียแล้ว จึงสงบระงับ นอนเป็นสุข